เคยรู้สึกไหมครับว่า เวลาต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ เนี่ย บางทีมันก็ซับซ้อนจนแบบน่าปวดหัว วันนี้เราจะมาถอดรหัสกระบวนการคิดที่มันดูเรียบง่าย แต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเราทุกคนใช้อยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำสิ่งนั้นก็คือ แผนผังตัดสินใจ หรือที่เรียกกันว่า Decision Tree
โอเค ในส่วนแรกนี้ เราจะมาสำรวจแผนผังการตัดสินใจที่ซ่อนอยู่ในหัวของเรากันครับ ว่าจริง ๆ แล้วเราวางแผนเส้นทางการตัดสินใจต่างๆ โดยที่ไม่รู้ตัวได้ยังไง ถ้าจะให้คำนิยามแบบง่ายที่สุดเลยนะ แผนผังตัดสินใจเนี่ย มันก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราตัดสินใจอย่างเป็นระบบมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือ การเอาความคิดที่มันวุ่นวายยุ่งเหยิงในหัวของเรา ออกมาวาดเป็นแผนภาพที่หน้าตาคล้ายๆ ต้นไม้แตกกิ่งก้านสาขาออกไปทำให้เราเห็นทางเลือก แล้วก็ผลลัพธ์ที่จะตามมาได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย อ่ะ กลับมาที่เรื่องโทรศัพท์ของเรากัน ลองดูแผนภาพนี้นะครับคำถามแรกเลยก็คือ งบประมาณพอหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ปุ๊บ มันก็จะพาเราไปสู่คำถามต่อไปว่า แล้วเราเน้นเรื่องกล้องเป็นหลักไหม ถ้าใช่ก็อาจจะจบที่การซื้อรุ่น A ถ้าไม่ก็อาจจะเลือกเป็นรุ่น B แทน แต่ถ้าคำถามแรกสุดเราตอบว่าไม่ งบไม่พอ ก็ยังไม่จบนะครับ ยังมีทางเลือกอื่นอีก แล้วผ่อนได้ไหมล่ะ ถ้าได้ก็อาจจะไปจบที่รุ่น C แต่ถ้าไม่ได้อีก ก็คงต้องรอช่วงลดราคาไปก่อน เห็นไหมครับว่ามันเป็นขั้นเป็นตอนมากๆเลย
โครงสร้างง่ายๆ แบบนี้เนี่ยมีส่วนประกอบหลักๆ อยู่แค่ 3 อย่างเองครับ คือ node ก็คือจุดที่เป็นคำถามนั่นแหละครับ อย่างเช่น งบประมาณพอไหม ส่วน branch ก็คือกิ่งก้านหรือทางเลือกที่เป็นไปได้ เช่น ใช่ หรือไม่ และสุดท้ายคือ leaf node หรือใบไม้ ก็คือผลลัพธ์สุดท้ายของการตัดสินใจ อย่างเช่น ซื้อรุ่น A หรือต้องรอโปรโมชั่น นั่นเองครับ
และจุดสำคัญที่สุดเลยก็คือ เราไม่ได้ใช้กระบวนการคิดแบบนี้แค่กับการซื้อโทรศัพท์นะครับ แต่มันคือวิธีที่เราใช้เลือกเส้นทางไปทำงานตอนเช้า เลือกว่าเย็นนี้จะกินอะไรดี และการตัดสินใจอื่น ๆ อีกนับไม่ถ้วนในชีวิตประจำวันของเราเลย แล้วทีนี้ถ้าเรานำกระบวนการคิดที่เป็นระบบแบบนี้ ไปยกระดับด้วยพลังของคอมพิวเตอร์ล่ะครับ ในส่วนที่ 2 นี้แหละ เราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคอมพิวเตอร์เริ่มคิดแบบต้นไม้ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Machine Learning ลองจินตนาการตามนะครับว่า จะเป็นยังไง ถ้าคอมพิวเตอร์สามารถตัดสินใจแบบเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ได้เหมือนเราเป๊ะๆเลย แต่แทนที่จะใช้ปัจจัยแค่ไม่กี่อย่างที่อยู่ในหัวเรา มันกลับสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้เป็นพันๆ หรือเป็นหมื่นๆจุดได้ในเวลาเดียวกัน
ถ้าให้เปรียบเทียบกันแบบชัดๆ เลยนะครับ การตัดสินใจของคนเราเนี่ย เป้าหมายคือเพื่อหาทางเลือกที่ดีที่สุดแค่ครั้งเดียว โดยใช้ข้อมูลส่วนตัวไม่กี่อย่าง แต่สำหรับโมเดล Machine Learning เป้าหมายของมันคือการสร้างแบบจำลอง เพื่อการทำนายผลเลยครับ ที่สามารถใช้ข้อมูลจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างเป็นเครื่องมือที่ทำนายผลซ้ำๆได้อย่างแม่นยำ แล้วไอ้เจ้าเครื่องจักรเนี่ย มันเรียนรู้ได้ยังไงกัน คืออย่างนี้ครับ ลองนึกภาพว่ามันมีข้อมูลกองเบ้อเริ่มเทิ่มอยู่กองหนึ่ง เป้าหมายของมันก็คือการพยายามหาคำถามที่ดีที่สุด ที่จะมาแบ่งข้อมูลกองนั้นออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ที่ชัดเจนที่สุด หรือที่เขาเรียกว่าบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันจะใช้หลักการทางสถิติ เพื่อประเมินดูว่าคำถามไหน เช่น อายุมากกว่า 30 หรือไม่ หรืออาศัยอยู่ในเมืองใช่ไหม ที่จะช่วยแยกข้อมูลออกเป็นกลุ่มๆ ได้ดีที่สุด แล้วมันก็จะทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ จนได้ผลลัพธ์เป็นต้นไม้ ที่สามารถเอาไปจำแนกข้อมูลใหม่ๆ ที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนได้นั่นเองครับ
เอาละครับ ไปต่อกันที่ส่วนที่ 3 พลังและข้อจำกัด แน่นอนว่าทุกอย่างมี 2 ด้านเสมอ เรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าครับว่า แผนผังตัดสินใจเนี่ยมันทำอะไรได้ดี แล้วก็มีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง
ข้อดีที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ โอ้โห มันเข้าใจและตีความได้ง่ายมากๆครับ ไม่ต้องเตรียมข้อมูลอะไรเยอะแยะวุ่นวาย แล้วก็จัดการกับข้อมูลได้หลายประเภทด้วย แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน โดยเฉพาะการที่มันค่อนข้างจะอ่อนไหวกับการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็มักจะมีความแม่นยำน้อยกว่าโมเดลที่ซับซ้อนกว่า แต่ที่สำคัญที่สุดและต้องระวังมากๆเลยก็คือ มันมีแนวโน้มที่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า overfitting ได้ง่ายมาก ใช่แล้วครับ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของ Decision Trees เลยก็คือ การเกิด overfitting นี่แหละครับ
มันหมายความว่าอะไร ก็คือโมเดลมันเรียนรู้รายละเอียดของข้อมูลที่ใช้ฝึกมากเกินไปครับ เยอะซะจนถึงขั้นไปจำสัญญาณรบกวน หรือ noise ที่ไม่สำคัญ แทนที่จะเรียนรู้แค่สัญญาณหลักๆ ที่เป็นหัวใจของข้อมูล ผลก็คือ โอ้โห พอเจอกับข้อมูลที่เคยเห็นนะทำงานได้ดีเยี่ยมเลย แต่พอไปเจอข้อมูลใหม่ๆ ที่เจอในโลกความจริง กลับทำนายพลาดซะอย่างนั้น
และในส่วนสุดท้ายเราจะไปดูตัวอย่างการใช้งานจริง ที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆกันค่ะ กับแผนผังตัดสินใจในไร่นา หรือการเกษตรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ลองนึกภาพตามกันนะครับ เกษตรกรคนหนึ่งเดินเข้าไปในไร่ แล้วก็พบว่า เฮ้ย มีจุดสีเหลืองๆบนใบพืช เขาจะวินิจฉัยได้ยังไงล่ะครับว่ามันคืออะไรกันแน่
แผนผังตัดสินใจอีกสามารถช่วยได้ครับ คำถามแรกเลย มีจุดสีเหลืองบนใบใช่ไหม ใช่ คำถามต่อไป แล้วจุดนั้นมันเล็กๆ และมีวงกลมสีน้ำตาลล้อมรอบด้วยหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่อีก ปุ๊บ โมเดลก็จะวินิจฉัยได้ทันทีเลยครับว่าเป็นโรคใบไหม้ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังสามารถแนะนำวิธีการรักษาที่เหมาะสมต่อไปได้อีกด้วย และนี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ มันยังสามารถนำไปใช้เลือกพืชที่เหมาะสมกับสภาพดิน ทำนายปริมาณผลผลิตล่วงหน้า ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำ หรือแม้แต่ช่วยจัดการศัตรูพืชได้อีก โอ้โห ทำได้เยอะมากจริง ๆ ครับ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ของการเกษตรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเกษตรอัจฉริยะ หรือ Smart Farming นั่นเอง